สนับสนุนโดยสินค้าเพื่อการเกษตร กอแก้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับ
ครับผมพงศธรครับนักวิชาการส่งเสริมบริษัทเอนไซม์นาโนครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอท่ายางครับจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับอยู่ท่ามกลางสายฝน
นะครับ สายฝนครับ
ครับเนื่องจากฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับแต่ว่าพืชนั้นรอไม่ได้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเป็นข้าวโพด
ครับ ครับ ครับ
พูดถึงข้าวโพดครับอาจารย์พงศธรครับ
ครับ ในส่วนของข้าวโพดครับเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ของประเทศครับซึ่ง
ครับ อืม
มีการบริโภคภายในประเทศก็ค่อนข้างจะเยอะ
และก็รถส่งออก
แล้วก็มีการขับส่งออกด้วยครับ
โอ้โหครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดฝักอ่อนนะครับข้าวโพดข้าวโพดเหลือง
ครับ อ่าฮะ
ข้าวโพดหวานซึ่งเราทานกัน
ครับ
ส่งไปรูปออกของการ packing นะครับ
ครับผม
ในส่วนของกระบวนการผลิตครับในเมืองไทยยังต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็มีกระบวนการใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนอนเจาะฝักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคราน้ำค้าง
อ่าฮะ ครับ
โรคใบจุดแผลใหญ่ซึ่งเป็นปัญหาของวงการข้าวโพดอย่างยิ่งนะครับ
ครับ นั่นคือปัญหาของข้าวโพด
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ข้าวโพดที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นข้าวโพดที่ได้ใช้กอแก้วใช้แล้วผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นเรามาคุยกับเจ้าของสวนกันเลย
ครับ ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
เออผมสุรเกียรติปานแย้มครับ
คุณอะไรนะ
คุณสุรเกียรติปานแย้มครับ
สุรเกียรติปานแย้ม
สุรเกียรติปานแย้ม
ครับผมเรียกง่ายเอกก็ได้ครับ
เอก
ครับ
ครับผม
ทำตัวเป็นหนึ่งเลย
ครับ
ครับเป็นเจ้าของไร่ข้าวโพด
ใช่ครับผม
ครับอีกท่านหนึ่ง
สวัสดีครับผมตีสังขสวนครับเป็นตัว
ดังๆนี้ไม่ค่อยได้ยินเลย
เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
อ๋อเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
มาแนะนำให้น้องเอกเนี่ยได้ใช้กอแก้วข้าวโพด
ครับ
ครับอีกท่านหนึ่งด้านนี้ครับโอ้โหนี่ยืนรออยู่เลย
ดีครับผม คุณนิกรครับตัวแทนจำหน่ายเหมือนกันครับ
คุณ นิกร
อ๋อเป็นตัวแทนจำหน่าย
ไม่ใช่รุ่นพีอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับมา
ครับ
อ่า
แนะนำให้ใช้ครับ
เป็นผู้ที่แนะนำจริงๆก็อยู่ในพื้นที่ของ
อำเภอท่ายาง
อำเภอท่ายางครับครับทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับจะมาร่วมกันพูดคุยในเรื่องของการปลูกข้าวโพดการใช้กอแก้วข้าวโพดแต่เนื่องจากวันนี้เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ฝนตก
ครับแต่มันก็เป็นความพยายามครับที่เราจะพาท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมแปลงนี้ให้ได้
นะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าการทำงานภาคสนามการถ่ายทำเทปในแต่ละเทปนะครับในพืชสวนพืชไร่แต่ละอย่างนั้นเป็นของจริงทั้งนั้น
ครับ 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 ครับ
นะครับอย่างเช่นข้าวโพดแปลงนี้นะครับซึ่งเป็นข้าวโพดที่ปลูกมาใช้มาแต่ละครั้งใช่ไหมกี่ครั้ง
ใช้มา สี่ถึงห้าครั้งครับ
สี่ถึงห้าครั้ง
ครับ
ปลูกข้าวโพดไว้ทั้งหมดกี่ไร่
ปลูกไว้มันเนื้อที่มันหกไร่ครับแต่ว่าปลูกข้าวโพดไม่เต็มพื้นที่ครับประมาณสักสามไร่ครึ่งได้
อ๋อ
อ๋อทั้งหมดเป็นพื้นที่หกไร่
ครับผม
อ่ะแล้วอีกสามไร่ไปไหน
กล้วยครับกล้วย
ปลูก
อ๋อเป็นการปลูกผสมผสานครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ ผสมผสานครับ
ครับผม
มีกล้วยเป็นกล้วยอะไรเอ่ย
กล้วยหอมครับหอมทอง
อ๋อเป็นกล้วยหอมแต่ตอนนี้ผลผลิตของกล้วยนั้น
ครับ
ยังไม่มาเราจะ
ครับ
ครับผม
คุยกันเรื่องของข้าวโพดกันก่อน
ครับ
ครับข้าวโพดทำยากไหมล่ะ
ก็ ธรรมดาก็ทำยากอยู่แล้วครับทำยากทุกอย่างครับ
ปัญหาเคยปลูกมาก่อนไหม
อืม
เคยครับ
ปลูกข้าวโพดได้เจอปัญหาอะไรมาก
เอ่อ ใบใบแห้งครับใบใบแห้งใบเป็นโรคครับ
ครับ
ใบแห้ง
ใบจุดแผลใหญ่ราน้ำค้าง
ครับแล้วก็
ใบเป็นโรคจริงๆมันมาจากอะไรครับอาจารย์พงศธร
ครับ ครับมาจากในส่วนของเชื้อราครับ
เป็นเรื่องของเชื้อรา
ครับเชื้อราครับคือเนี่ยฮะในสภาวะความชื้นแบบนี้นะครับสภาวะความชื้นแบบนี้ถ้ามีความชื้นสูงๆนะครับก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของเชื้อรา
เจอประจำไหม อืม ครับ
สิ่งที่มาตอนแรกคือราน้ำค้าง
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใบจุดแผลใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับ
อ่า
เมื่อแผลมันชนกันคือแผลมันเริ่มลุกลามก็จะกลายเป็นใบไหม้
ครับ ขยายออกไปอ่าพอมาแผลมาชนกันอย่างที่ว่า
ครับ ครับ ครับรวดเร็วครับใช้เวลารวดเร็วมากในการระบาด
ครับก็กลายเป็นใบไหม้ไป
ครับ
นะครับนี่คือปัญหาของไร่ข้าวโพดเราเจอบ้างไหมล่ะปีนี้เนี่ย
ครับ
ก็ เจอครับจะเจอน้อยครับครับผม
ใช้ใช้เมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ก็ปลูกได้ประมาณสัก ประมาณสักอาทิตย์กว่าครับ
ครับตรงนี้เดี๋ยวผมขอขยายความเลยครับ
อ่าฮะ ครับ
คือไม่ให้ข้ามขั้นตอนนี้
อ่าฮะ
จริงๆแล้วช่วงก่อนหน้านี้ผมพยายามจะแนะนำเกษตรกรครับเพราะว่าการใช้กอแก้วครับในช่วงที่ข้าวโพดยังเล็กอยู่
อ่าฮะ
นะครับถ้าเกิดในกรณีที่เราใช้เข้มข้น
ครับ
ใบจะไหม้ครับข้าวโพดนี่จะไวมากเพราะว่าข้าวโพดเป็นพืชที่มีการชะลอการสูญเสียในเรื่องของ น้ำหรือว่าพวกสารที่เราฉีดพ่นลงไป
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือมันสามารถจับติดธาตุอาหารที่เราส่งไปให้ค่อนข้างจะเยอะกว่าพืชทั่วไปเพราะว่ามีขนครับ
อ่าฮะ มีความไว
นะครับมีความไวเพราะฉะนั้นคือปริมาณที่เขาได้รับจะมากกว่าพืชทั่วไปซึ่งไม่มีขนนะครับ
ครับอ่าฮะ ครับ อ่าเพราะว่าพอฉีดเป็นละอองฝอยๆมันจะไปเกาะทันที
เสร็จแล้วทีนี้ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ในอัตราส่วนที่เข้มข้นจะทำให้ข้าวโพดเนี่ยเกิดอาการใบไหม้ได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นอัตราที่นะครับ
อืม เป็นเรื่องที่ดีไป
เป็นเครื่องที่ดีไปครับ
นะครับแล้วมาปรับเปลี่ยนตอนไหนอ่ะ
ครับ
งวดเที่ยวสุดท้ายเลยครับใส่
เที่ยวสุดท้ายโอ้โหนี่หลงประเด็นประหยัดอยู่ตั้งนาน
ครับแต่ใส่
ครับ
ครับผม
ผลเป็นอย่างไรบ้างล่ะที่เราฉีดมา
ก็น่าพอใจครับ
ครับ
น่าพอใจมากๆเพราะว่า
น่าพอนี่มันใกล้จะเก็บเกี่ยวได้ยัง
ธรรมดายังครับธรรมดายัง
ธรรมดานี่ยังแสดง
ตอนนี้
ยังครับ
ว่านี่ไม่ธรรมดา
กี่วันแล้วครับกี่วันละ
นี่อยู่ประมาณสัก หกสิบวันได้ประมาณ
หกสิบวันนะ
หกสิบวันนะ
ยังเหลือเวลาเก็บเกี่ยวอีกเอ่ออย่างน้อยๆก็เกือบอาทิตย์นะครับ
ไม่ เดี๋ยวก่อนครับไม่ไม่ถึงหกสิบครับไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงหกสิบวัน
นี่นี่ยังไม่ถึงหกสิบวัน
ครับ
ยังครับยังครับประมาณ
เพราะว่าปกติข้าวโพดพันธุ์นี้น่าจะหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบวัน
ครับ
ครับ
ไม่เกินเจ็ดสิบห้าวันก็จะแก่แล้วนะครับ
ผมใช่
อืม
ในส่วนของโครงสร้างของข้าวโพดเองเนี่ยครับ เมื่อระยะการเก็บสะสมแป้งดีแล้วนะครับอาจจะเก็บเกี่ยวได้ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้น่าจะเก็บเกี่ยวได้ก่อนด้วย ครับ
ครับผม
ทีนี้มาถามในเรื่องของการฉีดไปสี่ครั้งห้าครั้ง ต้นทุนเราเป็นไงบ้าง
ก็ประหยัดลงครับจากจากใส่ปุ๋ยเป็นสิบสิบลูกสิบลูกก็
ประหยัดลง อืม
เดิม
เดิมทีสิบลูกครับใส่ปุ๋ย
เดิมทีสิบกว่าลูก
ครับผมที่
ปีนี้
ใช้ประมาณหกลูกครับ
ใช้ประมาณหกลูก
อืม
หกลูก
ประหยัดลงมา
กับพื้นที่เนี่ยหกไร่รวมทั้งกล้วยด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
อืม
ผลออกมาเป็นยังไงยังไม่รู้
ครับ
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับข้าวโพดนะครับที่ใช้กอแก้วมาประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับทำให้ประหยัดทั้งในเรื่องของปุ๋ยทางดิน
ครับ
นะครับผลผลิตออกมาเป็นอย่างไรนั้นต้องพักสักครู่ครับเราเข้าไปสู่ช่วงของเกษตรสัญจรครับแล้วกลับมาดูว่าข้าวโพดที่ใช้กอแก้วเป็นอย่างไรครับสักครู่เดียวครับ
สักครู่ครับ
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่สองครับในเรื่องของข้าวโพดนะครับจากทิ้งท้ายไว้ในช่วงตอนที่แล้วนะครับในเรื่องของการลดต้นทุน
ครับ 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 ครับ
นะครับรวมถึงการฉีดไปสี่ครั้งทำให้ข้าวโพดนั้นออกมาเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ นี่ผู้แนะนำของเรา
ครับพาเข้าไปชม
นะครับ อ่าไหนไหนไหนก็แนะนำกอแก้วแล้วเดี๋ยวให้ไปหักข้าวโพดมาดูแต่ก่อนที่จะไปคุยในเรื่องของฝัก
ครับพาเข้าไปชม ครับ ครับ
นะครับอยากจะให้ทางอาจารย์พงศธรพูดถึงในเรื่องของโรคในลักษณะที่สายฝนมาแบบนี้ความชื้นสูงแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเช้าเนี่ยเป็นแดดพอบ่ายมานี่เป็นฝนครับ
คือปกติแล้วครับในส่วนของข้าวโพดเนี่ยครับมันก็เหมือนพืชทั่วไปครับที่ว่า
อืม
ถ้าเชื้อราจะเจริญได้นะครับก็ต้องอาศัยความชื้นเป็นหลักนะครับ
ครับ ความชื้น
เพราะฉะนั้นคือข้าวโพดณเวลานี้ในบ้านเราเนี่ยเจอปัญหาอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับเจอปัญหาเรื่องของโรคนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งปัญหาเรื่องของโรคเนี่ยวันนี้ที่เราเราพยายามพาท่านผู้ชมเข้ามาในแปลงนี้ครับ
ครับ
ก็เหมือนกับแปลงทั่วๆไปที่เราเราได้เข้าเข้าไปเจอและเข้าไปถ่ายทำนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ปัญหาในเรื่องของโรคเนี่ยจะน้อยลง
ครับ
นะครับหลังจากเราใช้กอแก้วครับ
ครับ
โครงสร้างของใบจะหนาก็คือยากต่อการหยั่งสปอร์ลงไปทำลายของเชื้อรา
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือการลุกลามหรือการระบาดเนี่ยจะช้าลงนะครับ
อืม
สังเกตดูโครงสร้างของใบจะหนาครับแล้วก็เขียว
ครับ ครับ
นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าฝนตกอย่างนี้นะครับไม่เกินสามวัน
นี่ มีปัญหาแล้วในเรื่องของเชื้อราต่างๆนะครับที่มากับความชื้น
มีปัญหาครับ ครับใช่ครับใช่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 ครับ
วันนี้ฝนตกก็กลายเป็นเรื่องดี
ครับ
นะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าขนาดฝนตกความชื้นสูงอากาศผันแปรเช้าแดดบ่ายเป็นฝน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าข้าวโพดที่ใช้กอแก้วยังสามารถยืนหยัดยังไม่มีโรคเลยใบยังสวยสง่างามนะครับทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของฝัก
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของโรคไปแล้วมาดูในเรื่องของฝักดูเมล็ด
ครับ
ว่า ใช้แล้วเป็นยังไงผู้กล้าครับ ไปเลยครับนี่เอาร่มไปเลยหักมาเลยครับ
ด้านหลังก็มีฮะ
เนื่องจากฝนตกครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็ได้ครับเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถเข้าไปได้โอ้โหนี่รวดเร็วทันใจ
เดี๋ยวช่วงที่รอนี่เดี๋ยวต้องสอบถามเจ้าของแปลงนิดนึงครับว่า
เอ้ามาเลยครับมาเลย
มีการใช้ปุ๋ยทางดินไหม
อ่ะมานี่
ก็มีบ้างครับ
ใส่ไปกี่รอบ
ใส่ไปประมาณสักสามรอบครับ
สามรอบแต่ก็ใส่น้อยแค่เลี้ยงๆ
อ่ะฮะ
ครับผม
ครับอืมก็หลังจากนั้นเราก็ใช้กอแก้ว
เอานี่นี่อย่ายืนเฉยๆ
มาตลอด
ช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ไหมครับ อันนี้ฝักเต็ม อืมโอเค
อ่า โหเรื่องแกะเรื่องฉีกนี่ขอให้บอกอาจารย์พงศธรนี่อายไปเลย
ครับ ฮะ
นี่เป็นงานถนัดครับ
<laughs> ครับ
อ่า
ปกติคือมืออาชีพอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้โหเรื่องพวกนี้นะไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆเอ่อค่อยๆ ค่อยๆบิ้วฮะ
ครับ
ละเลียดออกมาทีละนิดทีละหน่อย
ต้องบรรจงใช่ไหมเดี๋ยวขอขอขอผมฝากหนึ่งขอผมฝากหนึ่ง
ต้องบรรจงครับต้องบรรจง เอาเอาอันนี้จะเอาเขาด้วย
ต้องลองดู
ครับคุณผู้ชมครับนี่โอ้โหนี่สวยงามมากครับ อือค่อยๆแหวกออกมาฮะ โอ้โหนี่
อือหือฝักใหญ่
สวยจริงๆครับ ไม่มีที่ติฮะ นี่อุตส่าห์ค่อยๆเปื้องผ้าออกมาให้ดูนะฮะ
อือหือ
เต็มเข้าเม็ดดี
เต็มดีมาก
เข้าฝักดี
อือหือ
โอ้โห
เข้าฝักไม่หล่อนี่นะ
ขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้เลยครับเป็นปุ๋ยโอกาสต่อไป
ก็ยัง ครับผม
สวยงามครับคุณผู้ชมฮะ หักเสร็จดูเม็ด อ่ะดูได้โอ้โหนี่
เต็มเปี้ยครับ
นี่ครับ
เรียงสวย
คือ
ฝักอ่อนเนื้อ
ติดฝักครับเป็นแถวสวยแล้วก็ไปจนถึงปลายฝักนะครับ
ครับสุดฝักอือ
ครับ ครับ
สวยงาม
คือยังขยายได้อีกครับเพราะว่ายังไม่ถึงอายุเก็บเกี่ยวเท่าไหร่
นี่ยังอ่าใช่ยังไม่ถึงนี่ยังอ่อนอยู่ยังจับดูก็รู้เลยโอ้โหนี่นี่ฝักใหญ่มาก
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหอันนี้อันนี้ถือแลกกัน อือหือของใหญ่ๆอย่างนี้ โอ้โหเห็นแล้ว
อย่างนี้ถ้าเคมีมันเข้าไม่ลึกมันจะมี
ครับ
ถ้าเป็นเคมีมันจะไม่เต็มใช่ไหม
อ่าใช่จะไม่เต็ม
ครับใช่ ไม่เคย
อืม
หางนี่หางโทอันนี้ของเราหางไม่โท
เจอแปลงไหนเต็มครับ ถ้าเป็นเคมีจะเป็นที่นี่นี่จะเป็นประมาณนี้นี่
หางโผล่
นี่นี่เอาเอาตัวอย่างให้ดูฝักหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นเคมีจะมันจะไม่สุดแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเหลือ
อืม
อ๋อถ้าเป็นเคมีมันจะไม่สุดนะอาจารย์ประธรครับ
ครับใช่
ครับใช่ครับก็คือการสะสมอาหารครับก็คือการส่งธาตุอาหารของพืชเนี่ยนะครับ
ความสมบูรณ์นั่นเอง
ครับความสมบูรณ์นั่นเองครับ
นะครับแต่ว่ากอแก้วเนี่ยแก้ปัญหาในเรื่องของความสมบูรณ์ได้เลย
ครับ ใช่ครับ
เนื่องจากรายนี้เนี่ยก็ฉีดมาประมาณ
ใช่ครับ
สี่ถึงห้า ครั้ง
ครับถือว่า
ถึงแม้ว่าจะฉีดในอัตราส่วนที่ไม่เข้มข้นเท่าที่ควร
ใช่ครับครับแต่ว่าเขาใช้ความต่อเนื่อง
นะครับ ครับแต่อาศัยว่าฉีดต่อเนื่อง
นะครับใช้ความต่อเนื่อง ครับใช้ความต่อเนื่อง
นะครับข้าวโพดนะครับเป็นพืชไร่เพราะฉะนั้นฉีดไปประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ประหยัดทั้งทางดิน
ก็คืออย่างที่เรียนไปครับ
ครับ
ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นอาจจะ อาจจะด้อยไปนิดนึงในการใช้แต่ว่าข้าวโพดเนี่ยเราส่งไปเท่าไหร่เขาเก็บได้หมดนะครับเพราะว่าไอ้ขนของของเขาที่บอกนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับครับ ครับ
แล้วการใช้ปุ๋ยก็ใช้น้อยนะ นะครับใช้น้อยนะครับ
โอ้โห
สามครั้งสามครั้งได้ครับ
สวยงาม
สามครั้งครับ
ประมาณสามครั้ง
นะครับ
นะครับ
แล้วก็ไอ้ปัญหาที่บอกครับหนอนเจาะฝักลดลง
ไม่มี
ครับไม่มี
ไม่มี
ครับ
ไม่มีครับ
ครับนี่ที่นี่ไม่มี
โรคทางใบ
ครับโรคทางใบก็แทบไม่มีครับ
แทบจะไม่มี
ไม่มีแล้ว
หนอนด้าน
คือ
ครับไม่มี
ใน
ที่สำคัญคือเขียวยันวันเก็บเกี่ยวครับ
เขียวยัน
ครับ
ครับใช่ไหมครับ
วันเก็บเกี่ยวใช่ไหม
ใช่จะได้เรื่องน้ำหนักครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นเคมีเปลือกจะติดแห้ง
ครับ ครับ
น้ำหนักหาย
ใช่ครับ
โอ้นี่
ถ้าเป็นกอแก้วของเราเปลือกเขียว
ครับ ยังสด ครับยังสดอยู่
เวลาได้น้ำหนัก
ครับ
อันนี้
น้ำหนักดีกว่า
รับประกันว่าหนอนไม่มีทั้งแปลงครับ
น้ำหนักดีกว่า
เดินดูได้เลยครับ เดินดูได้เลย
อืม แต่ที่เราเท่าที่เราเข้ามายังไม่เห็นการเจาะทำลายของหนอนนะครับ
ครับครับใช่จะ
ใช่
ครับ
ไม่มีจะไม่มี
ใช่
คือก็ในส่วนของตัวกอแก้วมีสมุนไพรอยู่เจ็ดชนิดในชนิดน้ำครับแล้วก็
ครับ
ทำหน้าที่ในการขับไล่แม่ผีเสื้อซึ่งแม่ผีเสื้อนี่คือตัวสำคัญที่จะเข้ามาวางไข่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แม่ผีเสื้อเข้ามาวางไข่ได้ครับ
ใช่ ครับ
ฝักนี้เนี่ยครับจะไม่ได้สวยงามขนาดนี้
จะเจาะ
ใช่ครับ
ลายลงมาเลย
แล้วราคาก็จะตก
อืม
นะครับ ราคาจะตก
ครับเป็นไงล่ะผลออกมาอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ย พอใจไหม
พอใจครับพอใจพอใจมากมาก
พอใจ คนแนะนำเรามาเห็นผลงานเขาพอใจไหม
พอใจไหมครับพอใจนะอืมครับ
ก็ก็พอใจมากครับใช่เพราะ
อืม
อืม
ว่าที่ไปทำแต่ละแปลงอื่นแล้วครับ
ครับ
จะแปลงที่เป็นเคมีเขาก็มาท้ากอแก้วเขาอยากรู้ว่ากอแก้วครับ
ผู้ที่ใช้เคมี
ครับ
กับใช่กับ
มาท้า
ใช่
กอแก้วเหมือนกัน
ว่า
ครับ
วัดกันที่น้ำหนักฝักต่อฝัก
ตัวฝัก
ครับ
โอ้ตอนนี้ไปโชว์เขาได้ได้ยังล่ะ
ใช่
ยังไม่ถึงเวลาครับเดี๋ยว
ยังไม่ถึงเวลา
ครับ
นี่ยังไม่
นี่ขนาด
ครับใช่
นี่เหลือเหลืออีกหลายวันครับยังครับ
เหลืออีกหลายวันโอ้โหยัง
ครับผม
ครับ
ใช่
โอกาสน้ำหนัก
ก็เดี๋ยวสีจะ
แล้ว
จะเพิ่ม
ขึ้นสีจะ
สีก็จะ
แล้วอีก
สวยกว่านี้
สีจะ
แล้ว
สวย
เข้มขึ้น
อีกอย่างหนึ่งฝักข้าวโพดเนี่ยถ้าเป็นฝักแรกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นจะถูกคัดไปเป็นหนึ่งสองสาม
ครับ
อ่าฮะ
แต่ของเราไม่มีครับหนึ่งล้วนๆ
หนึ่งอย่างเดียว
ครับ
ครับหนึ่งอย่างเดียวไม่มีสองไม่มีสาม
ใช่ครับ ครับ
ที่หนึ่งตลอด
ครับดูได้เลย ดูได้ทั้งแปลงครับ
นี่คือ
ทุกต้นทุกฝัก
ในส่วนของแปลงนี้ที่ผมเข้ามา
ครับ
ครับ เจ้าของจะไว้ก็คือไม่ได้หักฝักล่างทิ้งเลย
ครับ
อ่ะ
ก็คือจะไว้สองฝักเลย
ใช่ผม ครับใช่
ไว้เลย
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือพอไว้ฝักสองเนี่ยปกติมันจะตกไซส์ถูกไหมครับ
ครับใช่
จะตกไซส์แต่ที่นี่
ใช่
อาหาร
ไม่ใช่ครับ
ไม่ตกครับ
มันสมบูรณ์
ครับสมบูรณ์ครับ
อ่า
ไม่ตก
นะครับ
เนื่องจากมีการสะสมอาหารอย่าง
ครับฝักสอง นี่คือ
ใช่ครับ
ต่อเนื่อง
ฝักสองครับนี่มาฝักสองมาต่อกันมาเมื่อกี้นี่ดู
ครับ ครับ
จะไม่เต็มจะไม่เต็มแต่ว่าก็ฝัก
ครับ อืม
คืออาจจะไม่เต็มครับแต่ว่าฝักนี้ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่เห็นไหมครับ
ครับใช่
ครับ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
ยังเหลือเวลาอีกหลาย
การ
ใช่ใช่
วันด้วยครับ
ยังเหลือเวลานี่เม็ดยังนี่นี่เม็ดยังอ่อนอยู่เลยครับนี่
การเรียงของแถวยังดีอยู่ ครับครับ
ครับใช่
ยังยังยังดูเม็ดได้นี่ยังไม่เป็นเม็ด
ครับ คือคือปกติถ้าธาตุอาหารไม่ถึงเนี่ย
ครับ
นะครับไม่ใช่แค่ตรงนี้จะหลอไปทั้งฝักเลย
ครับใช่
ใช่
อาจจะไปทั้งซีกหนึ่งนะครับ
ข้าวโพดที่น่ากลัวก็คือ
ใช่ครับ
ครับ
ฟันหลอนั่นเอง
แล้วที่สำคัญครับ
ใช่
ใช่ใช่
สีของเปลือกเนี่ยจะทำให้ข้าวโพดได้ราคาด้วยนะ
ได้ราคา
นะครับ
ครับใช่
โอเคในเรื่องของข้าวโพดวันนี้นะครับกอแก้วใช้แล้วออกมา
ครับ
พอใจ มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหม ในเรื่องของการใช้กอแก้ว
ก็
ครับ
เชิญเลย
ก็ก็ก็ตั้งแต่มาลงมือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ครับ
ก็ดีมากครับไปไปแปลงไหนแปลงนั้นถูกใจทุกแปลง
ได้รับการตอบรับที่ดี
ในแปลงไหนแปลงนั้นถูกใจ
ใช่
ครับได้รับการตอบรับจาก
ผลออกมานี่
ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่ข้าวโพดอย่างเดียวทุก
เกษตรกร
ครับ
พืชชนิดกล้วย
อ
มะนาว
ครับ
ืม
ชมพู่
อือฮึ
ครับ
ฝรั่ง
ครับ
ดีหมดครับ
ทั้งหมดที่เคย
ครับ
แตงกวามะเขือครับใช่
ไปแนะนำมานี่ผลตอบรับดีหมด
อืม
ครับใช่ดีหมด
เจ้าของยิ้ม
ครับใช่
ทุกสวนครับ
เราก็ไม่ได้ผลได้เสียแต่ว่าคือชาวเกษตรได้ครับได้ผลดี
เราก็ดีใจ
ลด
ครับ
แล้วนะครับที่เรา
ต้นทุนครับใช่
ครับอืมครับครับ
ได้แนะนำสิ่งที่ดีให้กับเขาไปเป็นไงเจ้าของสวน
ก็เป็น
เห็นข้าวโพดแล้วมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหม
พูดสั้นๆครับไม่ลองไม่รู้ครับ
ไม่ลองไม่รู้ว่าลีเด็ดเลยนี่บอกไม่ลองไม่รู้ใช้แล้วจะติดใจ
อืม ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ่ะ
ให้ลองใช้กันดูครับ
มีอะไรถ้าคนตอนนี้ยังไม่หักใช่ไหม
ครับผม
คนอยู่ใกล้มาดูได้ไหม
โอ้ได้ครับมาดูได้เลย
คนอยู่ไกลโทรมาได้ไหม
ได้ครับผม
อ้าวบอกเบอร์ไปเลย
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งหกสี่สองสี่สี่หกครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สี่ สอง สี่ สี่ หก
เจเล็กเจเล็กเพชรบุรีครับ
เจเล็กเพชรบุรีนี่มีฉายาเธอด้วยอ่ะทางนี้เมื่อกี้เบอร์โทร
ก็ ถ้าสนใจครับใช่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่เขตเพชรบุรีครับ
ตัวแทนจำหน่าย ครับ อ่ะฮะ
ติดต่อมาศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด แปด ห้า หก หก ศูนย์ครับจะตาม
ครับ ช้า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 
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด แปด ห้า หก หก ศูนย์ครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือตัวแทนจำหน่ายเป็นคนมาแนะนำให้น้องเอกได้ใช้โอกาสดีนะครับ
ครับ ครับ
นี่เลยตัวแทนใหญ่ของ
เพชรบุรี
บุรีเลยครับ
เพชรบุรี
ครับใช่
มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชม
ก็ให้ลองกันดูนะครับกอแก้วของเราแน่จริงๆเลยครับ
ครับ
ถ้าว่าไม่มีที่ซื้อก็โทรมาหาผมที่ตลาดกลางหนองบ้วยนะครับ
ครับ
อยู่ทุกเวลาครับ
ครับ
ก็เบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งครับคุณนิกรนะครับ
คุณนิกร
คุณนิกร
นะครับเป็นคนแนะนำนะให้กับทางน้องเอกแล้วก็ตัวแทนในพื้นที่ท่ายางเ
ครับ ครับ
ถ้ายาก
ครับ
พชรบุรี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่อยู่ละแวกใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวโพดปลูกมะนาวเพชรบุรีนี่มะนาวเยอะ
มานาน
นะครับ
ครับ
เยอะมะนาวเยอะ
ซึ่งมะนาวนี่ทีเด็ดเลยนะครับถ้าได้ใช้กอแก้วปัญหาเรื่องของแคนเกอร์อากาศชื้นๆฝนตกบ่อยๆแบบนี้
ครับ โรคแคนเกอร์นะครับ ครับ ครับ
ไม่มีครับ
นะครับ
ต้องใช้ครับ
ไม่มีของเราไม่มีครับ
กอแก้วนี่แก้ปัญหาได้ชะงันนัก
ครับ ครับ
หาได้ครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของเกษตรกรที่ได้ใช้กอแก้วกับข้าวโพดนะครับใช้แล้วผลออกมาก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับต้องบอกว่าประทับใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การใช้กอแก้วกับข้าวโพดครับขอบคุณครับ
ครับ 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 สวย ครับ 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 ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
ครับ สำหรับวันนี้ครับรายการเกษตรกรตัวอย่างครับได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะครับแต่ว่าก็เป็นความภูมิใจที่เราได้นำท่าน
ฮะ
พี่น้องเกษตรกรและก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเข้ามาชมแปลงนี้นะครับ
ครับ ครับเย็นฉ่ำ
ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดครับที่ยังมองหาช่องทางการลดต้นทุนนะครับแล้วก็ช่องทางการเพิ่มผลผลิตครับ
นะครับ ครับ
กอแก้วครับสองเกลอมหัศจรรย์ครับคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับเกษตรกรในวันนี้ครับ
ครับ ครับเกษตรยุคใหม่ครับต้องเป็นเกษตรอินทรีย์กอแก้วพร้อมแล้วครับที่จะเคียงข้างความสำเร็จไปกับพี่น้องเกษตรกรไทยครับสำหรับวันนี้ครับต้องลาไปท่ามกลางสายฝนครับสวัสดีคร
ครับ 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 สวัสัดีครับ
บ
แตงโมมะเขือมะกรูดข้าวโพดมังคุดและมะเฟืองมะไฟ สับปะรดกล้วยอ้อยแตงไทยผลไม้พืชไร่พืชสวนก็ใช้ดีถั่วฝักยาวมันสำปะหลังเก็บเกี่ยวทุกครั้งก็ยิ้มได้ทุกทีมะลิดาวเรืองกล้วยไม้เบ่งบานดอกใหญ่ได้ราคาดีเกษตรกรร่ำรวยในวันนี้เกษตรกรร่ำรวยในวันนี้เพราะสารสกัดอินทรีย์ที่กอแก้ว
สนับสนุนโดยสินค้าเพื่อการเกษตร กอแก้ว